สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคนพารวยนะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมารีวิวสินค้านะครับ ครีมทาที่ประจรนะครับ Firmax ทรี นะครับกำลังเรียกว่าช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยได้เยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็ความสวยความงามนะครับ วันนี้ผมพาแฟนคลับรายการมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับอำเภอปากช่องนะครับ ผู้ใช้สินค้าอยู่ข้างๆเราครับ พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
อืม ชื่อนิธการค่ะ
อ่าพี่นิทการวันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านปากช่อง
ปากช่องค่ะ ค่ะ
อ่าปากอ่าแถวนี้ส่วนใหญ่เป็นของพี่นี่คือทำอาชีพอะไรเอ่ย
ก็
หลายอย่างเลย
เลี้ยงวัวนมค่ะ
เลี้ยงวัวด้วยเป็นแม่ค้าด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับดูเกษตรกรเลี้ยงวัวยังหน้าตาน่ารักขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของครีม พี่ไปเจอครีมตัวนี้มาเนี่ยเอ่อทีแรก ๆ เลยเนี่ย คิดว่าครีมตัวนี้จะช่วยอะไรได้มั่ง
ไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ
ฟังแล้วมันแปลกหูไหมครีมทาที่ประจร
แปลก
อ่า
ค่ะ
แล้วมาลองยังไงครับถึงเชื่อได้
ก็ แม่ย่าเอามาให้ทดลองใช้ แล้วก็ลองกับตัวเองก่อน
ครับ อืม เริ่มตรงไหนก่อน
คือว่าถ่ายรูปไว้ดู
ครับ อ่าถ่ายรูปไปดู
คือความไม่เชื่อ ถ่ายรูปไว้ดูความเปลี่ยนแปลง
ครับครับ อืม
แค่ประมาณ ถ้าเรื่องแบบความกระชับนี่ประมาณ สิบ วัน
สิบวัน
ใช่ค่ะ
แสดงว่ากระชับก่อนหน้านี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม แปดสิบสองค่ะ
แปดสิบสอง ตอนนี้
หกสิบแปด
หกสิบแปด ก็ก็หลายกิโลอยู่ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ จาก แปดสิบสอง หรือ หกสิบแปด
สองเดือนครึ่งค่ะ
สองเดือนครึ่ง ก็ทายังไงครับ แตกต่างจากคนอื่นไหม ในการทา
ไม่ค่ะไม่แตกต่าง
มีเทคนิคเคล็ดลับยังไงไหมครับ
ไม่มีเหมือน เหมือนทุกคนน่ะค่ะ
เหมือนทุกคนก็คือหลังอาบน้ำเสร็จ
ใช่
นะ ก่อนนอนเราก็ทาที่ข้อมือนะครับ แล้วก็ที่สองข้างครับท่านผู้ชมปกติเลยนะ
ค่ะ
เอ่ออย่าสงสัยนะครับว่ามันทำไมถึงต้องทาไม่กี่จุด คือหลักๆก็คือจุดที่ประจรนะครับ ครีมทาที่ประจรตรงนี้ก็คือเขาจะซึมเข้าไปในกระแสเลือดนะครับ แล้วเขาไปสร้างโกรทฮอร์โมนหรือว่าไปซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ ในร่างกายให้มันแข็งแรงขึ้น และมันก็ส่งผลทาตรงไหนเราปวดเมื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงไหนเอ่ออย่างเมื่อสักครู่เราจะอาจจะเจอพี่เขาปวดเป็นโรคเอ่อริดสีดวงก็ทาตรงนั้นเลยนะครับ และเขาก็จะไปสร้างซ่อมแซมไอ้ส่วนที่มันป่วยมันสึกหรอเนี่ยให้กลับคืนมาเหมือนเดิม นอกจากพี่เรื่องของหุ่นแล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีก
ก็เรื่องหน้าตาค่ะ
หน้าตาเป็นไงขึ้น แสดงว่าเมื่อก่อนขี้เหร่
ก็ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นคนหน้าเรียวไง
มันเป็นยังไงอ่าไม่หน้าไม่เรียว
แล้วก็หน้าใต้ตานี่จะเป็นถุงใต้ตา
เป็นถุงใต้ตา อ๋อ นะครับ
ใช่
แล้วทาไปแล้วก็สองเดือนเหมือนกันที่เราทาตรงนี้
อืม น่าจะเห็นเร็วกว่าค่ะ ประมาณเดือนหนึ่ง
น่าจะเห็นเร็วกว่า ก็คือทาหน้าด้วยหรือ
ถ้าไม่
หรือ
ๆ ๆ ทาตามชีพจร อย่าไปทาหน้านะคะ ไม่ได้ทาหน้า
ทาหน้าไม่ได้เหรอครับ
ก็ ใช่ แต่ว่าจิ๊บไม่ได้ทาหน้าเลย จิ๊บทา บางคนก็อาจจะทา แต่จิ๊บไม่ทา
อ๋อ ไม่ต้องทาหน้าเลย ก็
เหมือน
มีอะไรบอกท่านผู้ชมไหมที่ก็ยังเอ่อบางท่านอาจจะยังไม่เชื่อนะครับ หรืออยากให้คนอื่นลองใช้
อืม ก็ของงี้ก็ต้องลองเองอะเนาะ เพราะว่าตัวเราเองก็ยังไม่เชื่อในครั้งแรกเลย
ครับ อืม
ใช่ ต้องลองเอง เพราะว่าอะไรก็ช่าง เหมือน มันเป็นการโฆษณาอยู่นี้การโฆษณาจะเยอะ
ครับ
อันนี้ลองกันมากับตัวเลยกล้าพูดเพราะว่าไม่กล้าโกหก
อืม อ่า
อยู่แล้ว
ครับ อันนี้จาก
อ๋อ ค่ะ
จากผู้ใช้จริงครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
Firmax ทรี นะครับ ครีมทาที่ประจรนะครับ สามารถช่วยคุณได้อย่างๆ แล้วก็นอกจากใช้ดีแล้วเนี่ยสามารถบอกต่อสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองได้ครับ วันนี้ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับเคสอื่นๆนะครับ กับครีมทาที่ประจรครับ จากคนพารวยครับผม
สนับสนุนโดย มูลนิธิศรีเจริญธรรม